นี่คือบรรยากาศสายๆประมาณ 10 นาฬิกานะครับของวันที่ 1 2566 ปีใหม่นะครับ บรรยากาศทางขึ้นเขาใหญ่ ตอนนี้ผมลงมาแล้วเพราะว่าผมขึ้นเขาใหญ่ทางด้านจังหวัด ปราจีนบุรีครับ เพราะว่าผมมาจากจังหวัดชลบุรีก็เลยขึ้นเขาใหญ่ทางจังหวัดปราจีน ตอนนี้ผมลงมา ทางขึ้นเขาใหญ่ที่อยู่ฝั่ง ทางปากช่องครับ นี่คือไปทางปากช่องนะครับ ส่วนฝั่งขวามือตรงนี้ก็จะไปทางอำเภอวังน้ำเขียวครับ นี่ก็คือทิศตะวันออกทางขึ้นเขาใหญ่นะครับทีนี้ก็จะคลาคล่ำไปด้วย ประชาชนนักท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็มีพ่อค้าแม่ค้านะครับ ขายผลไม้นะครับ ตามฤดูกาลผลไม้ที่ทางขึ้นเขาใหญ่นะครับ แล้วก็จะมี สินค้าภาคสนามปิกนิกต่างๆนะครับอยู่ตรงนี้นะ บรรยากาศก็คึกคักนะครับ บรรยากาศปีใหม่ 2566 ครับ เพื่อนๆทั่วทุกสารทิศ ไม่ทราบว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เมื่อคืนก็คงจะเคาน์ดาวน์กัน สนุกสนานนะครับ ตามอัตภาพของบริบทแต่ละครอบครัวแต่ละพื้นที่นะครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้มาท่องเที่ยวในช่วงปีใหม่นะครับ อยู่ใกล้ๆบ้านนี่แหละครับ นี่คือทางกลับบุรีรัมย์ครับ ผมจะกลับทางอำเภอวังน้ำเขียวนะครับ ทางนู้นก็ไปปากช่องครับ นี่ก็จะมาแวะซื้อ ผลไม้นิดหน่อย เป็นของฝากนะครับ ก็จะมีลูกพลับอะโวคาโดพุทรา
สัก2-3 วัน
อะโวคาโดบัวหิมะ มันเทศ ของฝากไวน์ผลไม้ ส้มนะครับ นี่ลูกอะไร
จ้ะ
นี่เขาเรียกลูกอะไร
อันนี้ลูกเสาวรสจ้ะ
อ๋อเสาวรส
จ้ะกินมีประโยชน์นะนี่
อ๋อเสาวรส
แก้มะเร็งได้นะ
จะมีไวน์มันเทศ ตัวนี้องุ่นนะครับ ทางนี้
เดี๋ยวนี้เขาหาย
ก็จะมีองุ่นด้วยครับนี่เห็นไหมบรรยากาศ สองข้างทางครับพี่น้อง ค้าขายในช่วงปีใหม่ประเทศไทยของเรา ก็มีความสุขกันดีครับ อากาศกำลังพอดีพอดี นะ
อยู่ใกล้กัน อาอยู่นั่น บ้านพ่ออยู่นั่น อาอยู่นั่นแต่หนูน่ะ
ลูกพลับ น่ากินลูกพลับ
อันนี้
ลูกค้า
ประเทศราชินี
บาทอันนี้ขายยังไงถุงละ100 บาท ถุงละ100โอ้แพงกว่าบ้านเรา
ทางขึ้นเขาใหญ่ครับ
ไม่เอาพุทรายกถุง
เดี๋ยวซื้อของฝากเสร็จแล้วผมก็จะเดินทางกลับบุรีรัมย์ครับ ไปทางนี้แหละอำเภอวังน้ำเขียวครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม ที่ปตทเส้น 24 จากแยกโชคชัยมาที่อำเภอหนองบุญนาคครับเพื่อนๆ เห็นเขาตกแต่งสวยดีก็เลยถ่ายมาฝากเพื่อนๆนะครับ ตกแต่งได้สวยดีครับเพื่อนๆ เส้น 24 จากสี่แยกโชคชัยมาอำเภอหนองบุญนาคครับ สวยนะเขาตกแต่งได้สวยมากเลย ต้นมะพร้าว